สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ ของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะหนึ่ง สองแอดมินเจาะไม่เข้านะคะตารางกับเอ่ยสายวิ่งนะคะแอดมินให้เอ่อชุดเด่นนะคะพูดผิดนะคะต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ ล่างนะคะเจ็ดศูนย์เข้านะคะเจ็ดศูนย์นะ แอดมินให้เด่นเจ็ดนะคะ พิเศษนะคะสี่สี่หลุดจับเบิ้ลมาตั้งสามคู่เจาะไม่เข้านะคะ เจ็ดเก้านะคะมาเจ็ดเก้าตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ ห้าสามนะคะห้าสามหลุดนะคะเจ็ดศูนย์มาเด้งๆเลยนะคะ สองศูนย์นะคะเข้านะคะสองศูนย์ สองห้าก็มานะคะตัวเน้นตัวชอบเลยนะคะก็ได้เฮกันไปเนาะตัวเลขน้อยโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดมีเยอะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะของวันนี้ก็เลยนะคะ แอดมินก็เมาตัวเลขเด้อพี่น้องอย่าถือสาเด้อพูดผิดบ้างถูกบ้างนะคะ สายวิ่งก็จะมีเจ็ดมีหก มีห้ามีหนึ่ง มีเก้าแล้วก็มี สามนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เด่นไปที่ สามนะคะ เด่นสามกับเด่นหกนะคะเด่นสามเด่นหกก็ตามได้นะคะสามหกแล้วก็สามเก้านะคะเลขพี่เลขน้องกันนะคะสำหรับเด่นสามนะคะก็จะมี สามหนึ่งนะคะ สามสอง แล้วก็สามห้านะคะ สำหรับเด่นหกนะคะก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ดนะคะ อันนี้ตามได้นะคะพี่น้องเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี เจ็ดห้า เจ็ดสองนะคะ แล้วก็จะเป็น ห้าสาม อ้อเอาแล้วนะคะ ห้าสามแอดมินเอาแล้วนะคะ ห้าแปดนะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี เจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่ง สองสองนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นสามหนึ่ง เจ็ดห้า หกเจ็ดหกเก้านะคะ แล้วก็จะเป็นสามห้าห้าสามหนึ่งสองสามสี่อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นหกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า